บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
ส่วนตัวอยู่พิมพ์อยู่สมุทรสาค
โอ้
ร
พี่มาเจอคนงามคนงามมาเที่ยวดาวคะนอง
อันนับว่าเป็นบุญของน้องของน้องที่พี่ทักน้องก่อน
เวรของกู
อยากไปอยู่จังที่สมุทรสาคร
ที่พี่ว่าวอละพูดมากว่าไม่จริ
พี่ทำนาปลูกข้าว
ง แล้วน้องเช้าแก้มเลือ
น้องเป็นสาวนาเกลือ
อ่าพอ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 อ้าวมีอะไรนั่งคุยกันนะ
อะไรอะไร
กลัวกลัวกระดูกมันออกมาแพร่งพราย
เมื่อกี้ฉันเต้นตะลึมไปหมดแล้วนะพี่ดอน
ไอ้นี่ก็ยัง
เออ
สามคนหมดแล้ว
ไอ้นี่ก็ยังห่วงอยู่เนี่ย
ทีนี้พี่ดอนเขาเช่าวิดีโอเราไปเยอะแล้ว
อ่า
อืม
ทีนี้มึงลองเต้นตะลึมให้ท่านผู้ชมที่อยู่ตรงบ้านดูหน่อย
ทำไม
และท่านผู้ชมที่นั่งอยู่ในนี้
ใช่
เออ
อ้าวช่วยเต้นแบบกูหน่อย
นี่
ไอเวนไม่ใช่มายืนกินแรงกูอย่างเดียว แม่งไม่ได้ทำเฮียอะไรเลย มายืนถือไม้แล้วก็หายใจรับตังค์
อ่า
เนี่ย
เงินแม่งก็เอามากกว่ากู
เออ
เร็วๆเขาอยากจะดูมึงเต้นเนี่ยใช่ไหมเฮีย
ใช่ใช่
เนี่ย
มันไม่เห็นทำหาอะไรเลยเนี่ย
อ่าเฮียยกโป้แล้ว
เนี่ยเขาไม่ได้เขาเขากำลังขำเหี้ยเนี่ย
ไอเวน อ่ะจริงๆนะไม่ได้แกล้งว่ามันนะเนี่ย
อ่า
แต่งตัวก็ดีนะเนี่ย
บอกเขาไป
ใส่รองเท้าขัดมัน
เออ
นี่ใส่เนี่ยผูกเนคไท
เออ
ใส่สร้อยไม่ต่ำกว่าสิบบาท
โอ้โห
โอ้โหแต่งตัวไม่ต้องห่วงที่หนึ่ง
อืม
ในขบวนตลกรุ่นเดียวกันพูดและเหยียบไปเลยนะน้อง
ทำไมอ่ะ
เวลาเล่นงานตามห้องอาหารตามคาเฟ่เนี่ย
เออเออ
มันให้พวกพี่นั่งรถกระบะ ไอ้เหี้ยนี่โคตรขี้เหนียวเลย
เฮ้ย
ตลกคณะอื่นยาวยุทธยานั่งรถตู้
โอ้
โยกเชิญยิ้มนั่งรถตู้
ใช่
ซุปเปอร์ดอนนั่งรถกระบะ เล่นในกรุงเทพพี่ไม่ค่อยอายคนหรอก
เออ
ไปเล่นต่างจังหวัดพี่โคตรอายคนเนี่ย วันนั้นไปเล่นสระบุรี
เออใช่ใช่
รถไปเติมน้ำมันที่ปั๊ม
เออ
พนักงานที่เซเว่นถามพี่ว่าไงรู้ไหม
ว่าไง
พี่ไปตัดอ้อยมาเหรอ ไอเวนในเวลาฝนตกกูนั่งหลบฝนอยู่ไง
ว้า
มึงจะดึงทำไม กูไม่อยากเปิดเผย
ทำไม
นี่
เชียเนี่ย
นี่เจอคางคกเขาแล้วพวกเรา
อะไร อะไรอะ
นี่ไปว่าใครเขาก็ไม่ได้ละ
อะไร
เรามีแบบเศรษฐกิจพอเพียง
อ่ะทำไมอ่ะ
ได้เท่าไรเราใช้เท่านั้น
อ่า
ไม่เหมือนก็เองไง
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
นี่มันนี่นะ
อ่ะฮะ
อะไร
ได้รางวัลก็จริงเป็นวันหนึ่งเป็นพัน
โอ้โห
อ่า
ค่าตัวก็เป็นพัน
อ่าทำไมอ่ะ
เออ
เดือนหนึ่งก็ได้เป็นหมื่น
โหสี่ห้าหมื่นเนี่ย
อ่า
ๆแทนที่จะไปซื้อบ้านซื้อรถ
เออ
ทำไม
รูปร่างหาๆอย่างนี้ติดเด็กนักเรียนพาณิชย์นะนี่
โอ้โห
โอ้โห
ทำไม
นี่ตรงผมอย่างนี้นะ
อ่าฮะ
ทำไม
พอได้เงินกลางคืนนะกลางวันพาเด็กขึ้นห้างแล้วน้องก็ซื้ออะไรซื้ออะไร
ไอเวนไม่น่ามาเปิดเผยกูเลย
มาเดี๋ยว
อ่าที่พูดเรื่องจริงเหรอ
มาเดี๋ยว มาเดี๋ยว
มวนนี้กูเลยใบแดกเลย
อ้าว
มาเดี๋ยวคืนนี้ไปหลอกแขกอีกเอาซื้อเลยดูเลย
หลอกแขกยายมึงอะ
ทำไม
เราไม่พูดถึงนี่ดีกว่า
เออ
เออ
มาพูดถึงข้างหลังเนี่ย
มานี่
สวยไหมข้างหลังมา
มา
สวย
เดี๋ยวแนะนำหน่อย อ้าวพี่เสื้อลายพิจารณาก่อนนะ
เป็นไงพี่เชื่อลายตอนนี้เขามีผมแล้วนะ มีผมก็ไม่มีผมตรงไหนสวยกว่ากัน
<laughs>
อ่ะ
นี่นี่
แสดงว่าไม่มีผมสวยใช่ไหม
โอ้โหถ้าพี่ก็ไม่รู้นะ
เออ
พี่น่าจะเอามันไปสักคืน
ทำไม
ทำไม
ฟันไม่มี สเปเชียลอย่างนี้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮียลามก
กูทำไม่เป็น
นี่มาเล่นอะไรกันเนี่ยฮะ
อ่ะทำไมอ่ะ
เรามาเล่นตลกนะ
ก็รู้แล้ว
พูดจาอะไรให้มันน่า
อ่า
สวยๆอย่างนี้ต้องร้องเพลงคู่สักเพลงได้ไหม
เพลงคู่
อ่ะฮะ
ใครร้องได้
ผมร้องได้เขาร้องได้เปล่า
อ้าวขอเชิญ ได้ได้ไหมหนู
หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือร้องได้ไหมจ๊ะ
ดู
โอ้โหเพลงใหม่จัด
หนูชอบหนูได้อยู่แล้วล่ะ
เสียงนุ่มนวล
สนัดที่
โอ้หนู
อีเวน
นี่
โอ๊ย
พี่เสื้อลายเขา
คิ้วเหมือนกันเลยนะ
เธอโชคร้ายเนี่ย
สงสัยไปเขียนที่เดียวกันเลยเนี่ย
ทำไม
โอ้โห
มา
เดี๋ยวทักเส้นน้องหมองเลย
หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือทักเพลง
อ่ะลองลองคู่กัน
ที่รักจ๋าใส่แว่นด้วยใส่แว่นใส่แว่นด้วยใส่แว่น จะจะจะ บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
ร้องแมวน้ำ
น้องก็ทำนาเกลื
โอ้โห
อ ขายเกลือไว้ซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
ส่วนตัวอยู่พิมพ์อยู่สมุทรสาค
โอ้
ร
พี่มาเจอคนงามคนงามมาเที่ยวดาวคะนอง
อันนับว่าเป็นบุญของน้องของน้องที่พี่ทักน้องก่อน
เวรของกู
อยากไปอยู่จังที่สมุทรสาคร
ที่พี่ว่าวอละพูดมากว่าไม่จริ
พี่ทำนาปลูกข้าว
ง แล้วน้องเช้าแก้มเรือ
น้องเป็นสาวนาเกลือ
อ่าพอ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 อ้าวมีอะไรนั่งคุยกันนะ
อะไรอะไร ทำไมฮะ
แล้ว แล้วแกจะไปยุ่งกับพวกมันทำไมเนี่ย
อ้าวสองแม่ลูกตกรถ เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยวพวกมึงสามคนไปรวมกันนะ
ทำไม
โอ้
เนี่ยถ้ากูขับแท็กซี่นะ
เออ
ถ้ากูขับแท็กซี่นะ
เป็นไงครับ
ตีหนึ่งตีสองกูเห็นพวกมันโบกมือนะ <laughs> มึงเชื่อไหมเนี่ย
ทำไม
กูเหยียบมิดคันเร่งเลย
เอาทำไมแกไม่จอดรับอ่ะ
แล้วคนเดียวกูยังไม่เอาแล้ว
ท่านจะได้รับความสนุกสนานแบบนี้ทางช่อง Right Comedy ของเราเท่านั้นนะครับ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบกับความสนุกสนานนะครับอย่าลืมนะครับผมเข้ามากดติดตามนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปเด็ดๆคลิปใหม่ๆคลิปดีๆกดไลค์กดรัวรัวรัวกดกดกด